สวัสดีค่ะ สวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านค่ะพี่น้องค่ะ คลิปนี้ทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ มาอีกคลิปหนึ่งค่ะพี่น้องค่ะ ช่องยายวันพาส่องเลขเป็นช่องแบ่งปันตัวเลขแบ่งปันแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเด้อค่ะเด้อ สำหรับคลิปนี้ นำแนวทางรัฐบาลของแอดแพนแพนมาฝากค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสามตัว ชุดสามตัวบนนะคะพี่น้องค่ะ หางเดียวเน้นๆค่ะพี่น้องค่ะงวดประจำวันที่หนึ่งเดือนสามปีหกสี่โอ้หกห้าค่ะพี่น้องค่ะขอโทษขออภัยค่ะพี่น้อง บอกผิดไป กะบ่ถือสากันเนาะค่ะเนาะลิ้นมันพันกันค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสามตัวบนค่ะให้มาหางเดียว เน้นๆสองแปดหก แปดหกหกแปดสองแปดแปดสองสองแปดนี่ชน กับเลขยายวันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สองแปดสองหกซื้อไว้ค่ะเลขหางเดียวซื้อกลับไปกลับมา งวดที่แล้วนี่ก็เข้าเนาะค่ะของเอสเพื่อนๆนี่เข้าสาม ตัว งวดก่อนนี่เข้าสามตัวงวดวันหนึ่งเข้าสองตัวเน้นๆเลยเด้อค่ะพี่น้องค่ะเก้าเจ็ดเจ็ดเก้างวดนี้ตามต่อค่ะ เอาไปรวยกันค่ะพี่น้องค่ะเอาไปรวย สำหรับเอสเพื่อนๆขอบคุณเจ้าของข้อมูลเด้อค่ะเด้อ ขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมค่ะ ต่อไปเป็นของ เว็บคนรักงูชุดสาม ชุดสามเหลี่ยมมาจันว่าพี่น้องค่ะชุดสามเหลี่ยม งวดที่แล้วนี่ก็เข้า หาเจ็ดตรงๆ ไอชุดนี้เป็นใบ ชุดล่างเนาะค่ะเนาะเน้นแต่ว่างวดนี้ให้มาสี่หางค่ะพี่น้องค่ะ งวดที่ผ่านมาให้สองหางเนาะค่ะเนาะสามห้าสามหก สามเจ็ดสามเก้า สามห้าสามหกสามเจ็ดแล้วก็สามเก้าค่ะพี่น้องค่ะ กสิกันเลขหกกับเลขเก้านะคะเนาะ หกอาจสิตีลังกาเป็นเก้าหกกับเก้าในตัวเดียวกันเนาะค่ะเนาะ เว็บคนรักงูเว็บคนรักงูนี่มีมีหลายใบค่ะพี่น้องค่ะ เหลืออีกใบหนึ่งบ่ได้ลงเดี๋ยวสิเอามาฝากมาตอนให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชมเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ชุดสามหางงวดที่แล้วเนี่ยก็เข้าหาเจ็ดตรงๆคือกันค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณเจ้าของข้อมูลนะคะเด้อ ต่อไปเป็นของแอดคม อันนี้เป็น บนรางค่ะพี่น้องค่ะชุดเต็ม มีชุดเต็มให้เบิ่งแล้วก็ชุดตัดให้เบิ่งนำค่ะพี่น้องค่ะ เจ็ดสองเจ็ดสามเจ็ดห้าแปดสองแปดสามแปดห้าเก้าสองเก้าสามเก้าห้า ชนเลขเยวันอีกแล้วค่ะพี่น้องค่ะแปดสองสองแปดเนาะค่ะเนาะ เอาไปรวยกันอีกค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้มาใบนี้มาบนรางนะคะพี่น้องเด้อ ต่อไปเป็นชุดเน้นชุดตัด มาให้ในคลิปเดียวกันเลย ขอบคุณแอดคมนะคะเนาะขออนุญาตนำมาแบ่งปันให้เพื่อนๆได้เบิ่งได้ชม ได้เห็นได้เอาไปรวยนำกันค่ะพี่น้องค่ะ อันนี้เป็นชุดตัดเน้นล่างว่าสันว่าสันว่าสันว่าเน้นล่างกันบนนะพี่น้องเด้อแปดห้าเก้าห้า สามห้าแปดสามแล้วก็เก้าสาม เน้นล่างกันบน ไว้เป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะค่ะเนาะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe คือเก่าล่ะค่ะพี่น้องค่ะกำลังใจเน้นเล็กๆน้อยๆให้ยายวันเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ขอให้พี่น้องโชคดีร่ำรวยถูกหวยรางวัลที่หนึ่งนะคะ